ในระหว่างสัปดาห์ที่1ถึงสัปดาห์ที่4นั้นพระองค์ทบทวนสิ่งที่ได้ตรัสรู้อย่างสงบราบรื่นแต่ในสัปดาห์ที่5พระองค์เสด็จไปทางทิศตะวันออกของต้นมหาโพธิ์แล้วประทับอยู่ใต้ต้นไทรชื่ออชปรานิโคตเพราะเป็นที่อยู่ของคนเลี้ยงแพะ ขณะนั้นนางตัณหานางราคาและนางอรดีซึ่งเป็นพระธิดาของพระยาวัสนิมานก็รับอาสาพระบิดามาทำกายตบะของพระองค์ด้วยการขับร้องฟ้อนรำถวายและก็ยวนด้วยมัญญาหญิงต่างๆนานา แต่พระองค์ก็ไม่ได้สนพระทัยองค์ประทับนั่งสงบนิ่งนางทั้งสามจึงผิดหวังกลับไป ในสัปดาห์ที่6พระองค์เสด็จไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของต้นมหาโพธิ์แล้วประทับอยู่ที่ใต้ต้นจิก แต่มีฝนตกพรำอยู่ตลอดทั้ง7วันพญานาคชื่อมุจลินซึ่งอาศัยอยู่ในสาบัวก็ขึ้นมาขดกายเป็นวงจิตล้อมรอบพระองค์ไว้ และแผ่บางพานขึ้นเหนือพระเศียรบังฝนและลมไม่ให้ถูกพระวรกายของพระองค์ เมื่อฝนหยุดตกพญานาคก็คลายผนวดออก ขณะเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่7พระองค์เสด็จไปประทับใต้ต้นเกศซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของต้นมหาโพธิ์ก็มีพ่อค้าสองพี่น้องชื่อตปุสสะกัปปนิกะนำข้าวสัตตุโภข้าวสัตตุก้อนซึ่งเป็นเสบียงเอาไว้รับประทานขณะเดินทางเข้าไปถวายพระองค์ แต่บาตรของพระองค์หายไปแล้วตั้งแต่คราวที่ทรงรับข้าวบรรทุปยาของนางสุสาดาถ้าจะรับบิณฑบาตด้วยพระหัตถ์ก็ไม่เป็นการสมควร ขณะที่ทรงวิตกอยู่นั้นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ผู้รักษาโลกทั้งสี่ทิศคือท้าวทัตตารสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวรก็นำบาตรที่มาองค์ละบาทเข้าไปถวาย พระองค์ก็ทรงรับไม้ทั้งสี่บาทเพื่อสนองศรัทธาของท้าวจตุโลกบาลทุกองค์ โดยทรงอธิษฐานให้รวมกันเข้าเป็นบาทเดียวแล้วจึงรับข้าวสัตตุผงด้วยบาทนั้น เมื่อเสวยเสร็จแล้วพ่อค้าทั้งสองก็ประกาศตนเป็นอุบาสกผู้ชายที่นับถือศาสนาพุทธอย่างมั่นคงผู้แรกของพุทธศาสนา ประกาศธรรมท้าวสามบดีมหาพรหมทูลรัตนาเทศนาโปรดสัตว์โลก หลังจากเสวยวิมุตติสุขครบ7 สัปดาห์แล้วก็ทรงพระวิตกว่าตามที่พระองค์ตรัสรู้นั้นลึกซึ้งนักยากที่มนุษย์ผู้มีกิเลสจะตรัสรู้ตามได้ทำให้ท้อพระทัยที่จะแสดงธรรม ท้าวสามบดีมหาพรหมทรงทราบในพระพุทธปริวิตกนั้นจึงเสด็จลงมาเตือนพระสติและทูลรัตนาให้ตรัสเทศนาโปรดสัตว์โลกทั้งปวง พระองค์ก็ทรงรับรัตนาของท้าวสามบดีมหาพรหม ต่อจากนั้นพระองค์ก็ทรงพิจารณาหาบุคคลที่สมควรจะตรัสสอนธรรมะที่ทรงตรัสรู้โดยทรงเปรียบเทียบมนุษย์กับดอกบัวสี่ประเภทคือประเภทที่หนึ่งอุคติธัญญะคือผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเมื่อฟังคำสั่งสอนก็สามารถเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งทันทีเปรียบเหมือนดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำแล้วพอได้รับแสงพระอาทิตย์ยามเช้าก็บานทันที ประเภทที่สองวิปจิตัญญูคือผู้ที่มีปัญญาปานกลางต้องอธิบายขยายความจึงจะสามารถเข้าใจคำสอนได้เปรียบเหมือนดอกบัวที่อยู่เสมอน้ำพร้อมที่จะบานในวันรุ่งขึ้น ประเภทที่สามเนยยะคือผู้ที่ต้องได้รับการพร่ำสอนซ้ำแล้วซ้ำอีกจึงจะสามารถเข้าใจคำสอนได้ เปรียบเหมือนดอกบัวที่อยู่ใต้ผิวน้ำแต่จะโผล่ขึ้นมาบานในวันต่อๆไป ประเภทที่สี่ปทะปรมะคือผู้ที่โง่เขลาแม้จะพร่ำสอนหรือพยายามท่องบนอย่างไรก็ไม่อาจเข้าใจคำสอนได้เปรียบเหมือนดอกบัวที่เพิ่งจะงอกอยู่ติดโคลนตมอาจจะถูกเต่าหรือปลากินเป็นอาหารไม่มีโอกาสที่จะโผล่ขึ้นมาบานเหนือน้ำ ปฐมเทศนาพระองค์ทรงเล็งเห็นว่าวันที่จะแสดงธรรมโปรดผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดก่อน ก็ทรงนึกถึงอาราลดาบทและอุทกาดาบทแต่ท่านทั้งสองก็สิ้นชีวิตไปแล้วจึงตัดสินพระทัยเสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระองค์เสด็จไปถึงในนั้นในตอนเย็นวันขึ้น14 ค่ำเดือน 8พอพวกปัญจวัคคีย์เห็นพระองค์เสด็จมาแต่ไกลก็นัดแนะตกลงกันว่าจะไม่ลุกขึ้นไปต้อนรับไม่ไหว้แต่พอพระองค์เสด็จมาใกล้ต่างก็ลืมตัวกุลีกุจอขึ้นต้อนรับกราบไหว้ช่วยกันรับบาตรรับจีวรและตักน้ำล้างพระบาทให้พระองค์ประทับพักแรมอยู่กับพวกปัญจวัคคีย์หนึ่งคืน พอวันรุ่งขึ้นซึ่งตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8วันอาสาฬหบุรณมีพระองค์ก็เริ่มแสดงพระธรรมเทศนากันแรกคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ นาที่พระองค์ทรงแสดงธรรมนั้นท่านโกณฑัญญะก็ได้ธรรมจักษุคือดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์พระองค์ทรงทราบก็เปล่งพระวาจาขึ้นว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญแปลว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วรู้แล้ว ท่านโกณฑัญญะก็ได้นามใหม่ว่าอัญญาโกณฑัญญะในวันนั้นเองท่านโกณฑัญญะก็ทูลขออุปสมบทพระองค์ทรงอนุญาตให้ท่านโกณฑัญญะเป็นภิกษุในพระธรรมวินัยด้วยพระวาจาว่าท่านจงมาเป็นภิกษุเถิดตามอันเรากล่าวดีแล้วท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำภิกษุทุกข์โดยชอบเถิด ซึ่งการอุปสมบทแบบนี้เรียกว่าเอหิภิกขุปสัมปทาส่วนภิกษุที่พระองค์ทรงอนุญาตด้วยพระวาจานี้เรียกว่าเอหิภิกขุดังนั้นท่านอัญญาโกณฑัญญะจึงเป็นพระสงฆ์องค์แรกของโลก หลังจากนั้นพระองค์ก็เทศนาต่ออีกจนปัญจวัคคีย์ที่เหลืออีก4ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และได้อุปสมบทแบบเดียวกับท่านอัญญาโกณฑัญญะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ตีของสาได้
ลำดับต่อไป หลวงตาให้
โอวาทธรรม เป็นครั้งสุดท้าย อันนี้ หลวงตาเพิ่นบอกไว้ตัวว่านนี่ อนุญาตให้มารับพรอย่างใกล้ชิดได้ แต่ต้องใส่แมสมาเด้อ ใส่แมสเข้ามาแต่อย่า ทยอยกันเข้ามา ทยอยกันเข้ามาอย่าหลุมกันมาก ให้เวลาคนละ5 นาทีเพื่อถ่ายรูป บารมีตั้งติดตามหลวงตาให้ได้ทุกคนไม่มีวันหมด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่วันที่หลวงตาได้อธิษฐาน ธุดงควัตร มาก็สร้างบารมีมาโดยตลอด เอาให้เวลากันทุกคน
กราบแล้วก็หันหน้าออกมาเลยครับผมนี่ ขอโทษนะครับหันหน้าออกมาจะได้เห็นหน้าเรา
ได้เห็นหน้าหลวงตาได้เห็นหน้าเราด้วย โอเค บ่เฝ้าดอกแม่เอ้ยบ่เฝ้าดอกให้หลวงตาสั่งเอาไว้จะให้เวลาตอนเช้าหลังภัตกิจเสร็จ หลังภัตกิจเสร็จ หลวงตาเปลี่ยนเวลา อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะหากใครอยากร่วมซื้อที่ดินถวาย ที่ดินถวายหลวงตาเพื่อจะได้นำไปทานให้แก่โรงพยาบาลอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเพื่อจะได้ สร้างอาคารที่พักสงฆ์อาคารสงฆ์เป็นการต่อไป แล้วก็ ประชาสัมพันธ์เรื่องงานของอาจารย์ศรีวันที่ 25 ก็จะงาน ญาติธรรมที่ได้นำเสือมาเพื่อ ให้พวกเราได้ปูได้นั่ง ชินารายณ์ตอนนี้ยังไม่ว่าง อ๋อแล้วตรงอ๋อนึกว่า เดี๋ยวผมจะส่งคาเดี๋ยวจะนำไปส่งคารถนะ เพราะว่ายังไม่ว่างอ้าว คุณแม่อู๊ดนี่แหละเศรษฐีนี เจ้าของโรงแรมซื้อ โรงแรมคุณแม่กุลวาด อยู่หน้าโรงพยาบาล แล้วก็ ท่านติดตามหลวงตาแล้วก็เป็นเจ้าของบุญหลายๆบุญเจ้าของบุญหลายๆบุญนี่คือเศรษฐีนีเมืองบัวขาวล่ะอันนี้คนที่อยู่ข้างๆนี่คือแม่อำนวยเศรษฐีของทางกรุงเทพท่านมีคอนโดเด้อมีเตาเห่ามีห้องเช่าเป็นเจ้าของที่ดินหลายพันล้านนี่นะพวกนี้แบงค์ไปรอด เอา นี่แหละเจ้าเศรษฐีนีหลายพันล้านเราบอกให้ ส่วนคุณแม่อู๊ดก็เป็นเศรษฐีนีอยู่บัวขาวนี่แหละท่านเป็นอุปถากอุปถัมภ์ที่นี่ ผู้ใดบ่เคยเห็นเศรษฐีแม่เอ้ยเศรษฐีเป็นผู้งามงามมึงสิล่ะ เบิ่งแต่แม่อู๊ดนี่ล่ะนี่ แม่อำนวยผู้งามนี้
ครับตอนนี้ก็อาจารย์หลวงตาท่าน จับน้ำขึ้นเด้อ น้ำจะถวายยกขึ้นเลยครับเด้อยกขึ้นล่อเลยครับ น้ำที่จะถวายยกขึ้นรอเลยนะครับเด้ออย่าวางไว้กับพื้นนะครับ คุณยายไม่ต้องก้มหลายเด้อครับเด้อถ้าก้มหลายหลวงตามันก็จะก้มตามเนาะมันก็จะปวดหลังนั่งตรงๆก็ได้ครับยายมันเป็นอย่างครับอนุโมทนาสาธุน้ำครับนะน้ำยกขึ้นไปแค่ถวายเลยครับ โทษนะครับ น้ำยกขึ้นประเคนเลยครับผมถ้าสองแพ็คก็ว่างไว้ก็ได้ถ้าสองแพ็คเนาะ สองแพ็คก็วางไว้นะครับเนาะ ครับ อีกแพ็คนึงก็จับเด้อครับเด้ออีกแพ็คข้างล่างเด้อ จับไว้เลยครับผม ครับ จับน้ำขึ้นถวายครับจับน้ำขึ้นถวายครับ ยกขึ้นเลยน้ำยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยยกขึ้นถวายเลยนะครับเนาะ สาธุครับ ในหลวงตาท่านกลับแล้วนะครับนะ โอ้รถคันนี้นะครับ